สวัสดีค่ะ วันนี้วีวี่ News จะพามารู้จักจ๊ะโอ๋งามพริ้งนะคะ เราจะมาเปิดประวัติจ๊ะโอ๋งามพริ้งกัน จ๊ะโอ๋งามพริ้งคือใคร เรามาทำความรู้จักนะคะ CEO สาวเจ้าของแบรนด์ดัง ซึ่งเธอเปลี่ยนชีวิตจากเด็กบ้านนอก สู่การเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จ และมีรายได้หลักล้านบาทนะคะ จ๊ะโอ๋งามพริ้งนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์สครับสปาบ้านทุ่งที่กำลังถูกพูดถึงในเวลานี้ จ๊ะโอ๋งามพริ้งหรือปริศนาศรีตะโชค ปัจจุบันมีอายุ 32 ปี ซึ่งกำลังเป็นไวรัลในโลกออนไลน์จากคลิปใน TikTok ซึ่งเธอเปลี่ยนชีวิตจากเด็กบ้านนอกสู่การเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จนะคะ และมีรายได้หลักล้านบาทเลยทีเดียว โดยเพจ Facebook งามพริ้งเจ้าของแบรนด์ของจ๊ะโอ๋ได้เคยเขียนประวัติของตัวเอง ซึ่งเธอเล่าว่า ชีวิตของเธอนั้นเริ่มจากการเป็นลูกของแม่ค้าในตลาดนัดนะคะ ที่ขายของมาทั้งชีวิต โดยจุดเริ่มต้นการเป็น CEO เจ้าของแบรนด์สครับผิวที่เธอมีความคิดว่าเธอไม่อยากเห็นแม่เนี่ยขายของในตลาดนัดอีกแล้ว เธอบอกว่าเธอสงสารแม่ เพราะมันเหนื่อยและร้อนมาก และเธอเริ่มหันมาขายของออนไลน์ จ๊ะโอ๋เล่าว่าเธอได้คิดสูตรนะคะ สูตรทำสครับผิวขายเอง ชื่อว่าสปาบ้านทุ่ง เป็นแบบฉบับสมุนไพรล้วนๆ ซึ่งล็อตแรกที่ทำขึ้นมานั้นนะคะ มีจำนวน 5,000 กระปุก และค่อยๆเพิ่มเป็น 10,000 กระปุก 2.5 หมื่นกระปุก ซึ่งเธอเล่าว่าทำเองทุกขั้นตอนทำงานได้ไม่ได้พักเลย ตื่นมาทั้งชุดนอน รีบจัดการแพ็คและก็ส่งของให้ลูกค้าให้ทันเวลากระทั่ง เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2560 นะคะ เธอได้จับเงินล้านก้อนแรก ซึ่งรายได้จาก 1 ล้านก็เพิ่มเป็น 3 ล้าน และสครับสปาบ้านทุ่งของเธอก็เริ่มขายดี ลูกค้าติดจนยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนเมื่อวันที่ 14 นะคะ 14 พฤษภาคม 2561 เธอมีเงินเก็บประมาณ 5 ล้านบาท แบรนด์สปาบ้านทุ่งเริ่มทำการตลาดมากยิ่งขึ้น จ๊ะโอ๋เล่าว่าเริ่มหันมาจัดงานรวมตัวแทนจำหน่ายนะคะ เพื่อให้มารับของไปขายรวมถึงช่วยอบรมให้ความรู้ ซึ่งจะมีการรวมตัวแทนรับของทุกๆ 2 เดือน และผลของการทำงานหนัก เธอนำเงินล้านก้อนแรกไปมอบให้แม่ของเธอนะคะ และขอให้แม่เลิกขายของตลาดนัด และจะให้เงินแม่ใช้ทุกเดือน และพาครอบครัวเที่ยวต่างประเทศโดยค่าใช้จ่ายนั้นเธอเป็นคนออกเองทั้งหมด จ๊ะโอ๋ซื้อรถคันแรกช่วงปลายปี 2561 ในราคา 3 ล้านบาท และปิดหนี้ปี 2563 เริ่มสร้างบ้านในราคา 2 ล้านบาท พร้อมกับให้เงินเดือนแม่ทุกเดือนราว 20,000 บาท ก่อนขยับมาเป็นเดือนละแสนในอีกไม่นานนะคะ หลังจากนั้น จ๊ะโอ๋ยังได้ทยอยซื้อรถเพิ่มอีก 2 คัน โดยคันที่ 3 เป็นรถเบนซ์ในฝันของเธอ ซึ่งจ๊ะโอ๋ซื้อด้วยเงินสดนะคะ ราคา 4.3 ล้านบาท ส่วนแบรนด์สครับสปาบ้านทุ่งก็มียอดขายหลักแสนกระปุก และเธอได้รับฉายาว่าเจ้าแม่สครับผิว และเจ้าหญิงผิวสวย เธอเปิดใจว่ามีความสุขมากในการขายของออนไลน์ และได้ดูแลตัวเอง ดูแลตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์ตัวเอง สอนการขายทุกรูปแบบ ซึ่งแบรนด์งามพริ้งอยู่กันแบบครอบครัว และก็พาเหล่าตัวแทนไปเที่ยวกันอย่างอบอุ่น จ๊ะโอ๋บอกว่าจะทำงานหนักหาเงินต่อไป ในขณะที่แม่ของเธอก็ได้เลิกขายของที่ตลาดนัด และมาเป็นผู้ช่วยนะคะ นั่งนับเงินให้เธอแทนนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามจากข้อมูลที่ได้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะคะ bangkoksnews.com นะคะ และก็อย่าลืมนะคะกดติดตาม วี วี่ News กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
และขอบคุณข้อมูลภาพจาก เฟซบุ๊ก งามพริ้ง เจ้าของแบรนด์